กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่มณีพามากินหมูกระทะช่วงบ่ายๆ เนาะพี่น้อง นี่จ้า แซ่บๆ นำกันจ้า โต้ลมหนาว หมูกระทะเด้อจ้า นี่จ้า ก็น้ำจิ้มบ่ทันได้เทเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บ นี่จ้า มื้อนี้บ่ได้ผักเนาะพี่น้อง ฟ้าวก็เลยบ่ได้ แซ่บๆ นำกันจ้า
จ้า มากินหมูกระทะกับแม่มณีเนาะจ้า แม่มณีก็ขอบคุณทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ที่มาให้กำลังใจแม่มณีตลอดเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า มากินหมูกระทะโต้ลมหนาวกับแม่มณีเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำเด้อจ้า แม่มณีขอตัวกินหมูกระทะก่อนเนาะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า กราบสวัสดีค่ะ